ความเร็วเสียงจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นกที่เร่งความเร็วได้มากที่สุดในโลกคือเหยี่ยวเปเรกวิน ซึ่งบินได้เร็วประมาณ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะที่แมลงที่ผมกำลังพูดถึงในเรื่องนี้ก็คือ แมลงวันที่เคยถูกบันทึกไว้ใน Guinness World Record เป็นสิ่งมีชีวิตที่บินได้เร็วถึง 1,300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่แล้วมันบินได้เร็วกว่าเสียงซะอีก มันดูเกินจริงไปมากๆ แต่ทำไมจึงถูกบันทึกเอาไว้แบบนี้ ประเดี๋ยวมาฟังเรื่องราวของแมลงชนิดนี้กัน ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ ความจริงเรื่องนี้ถือเป็นตัวอย่างของความผิดพลาดครั้งใหญ่ในวงการวิทยาศาสตร์เลยก็ว่าได้ มันคล้ายกับการโกงข้อสอบ แต่เพราะคนที่ประกาศความเร็วที่เกินจริงนี้ เป็นนักวิจัยที่มีชื่อเสียงอย่างมากในยุคนั้น จึงไม่แปลกที่จะมีคนยอมรับ เรื่องราวของแมลงวันที่ถูกเรียกว่า Deer Botfly ได้เริ่มต้นขึ้นในปีพ.ศ. 2470 หรือพ.ศ. 1927 เมื่อนักกีฏวิทยาชาว S.T. ทาวเซนได้ตีพิมพ์บทความในวารสารวิทยาศาสตร์ New York Society ที่ท้ายบทความของเขาได้เขียนเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับแมลงวันชนิดนี้เอาไว้ว่าบนยอดเขาสูงในนิวเม็กซิโก ฉันมองเห็นบางสิ่งที่บินผ่านฉันไปอย่างรวดเร็ว มันเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ และหลังจากที่มองดูดีๆ ฉันค่อนข้างมั่นใจว่ามันคือ Deer Botfly ฉันเห็นเพียงภาพเบลอสีน้ำตาลลอยอยู่ในอากาศ และจากการเฝ้าสังเกตอย่างใกล้ชิด ฉันก็พบว่าพวกมันมีความเร็วใกล้เคียงกับ 400 หลาต่อวินาที หรือ 800 ไมล์ต่อชั่วโมง หากให้เทียบเป็นกิโลเมตรแบบหยาบๆ คงได้ถึง 1,300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และพอข้อความนี้ Deer Botfly จึงกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เร็วที่สุดในโลกอยู่ช่วงหนึ่ง แถมยังถูกการันตีโดย Guinness World Record อีกต่างหากจนในช่วงปี พ.ศ. 2481 หรือ พ.ศ. 1938 เออร์วิง แลงเมียร์ นักเคมีชาวอเมริกัน และผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมี ได้ออกมาหักล้างข้อกล่าวอ้างที่เกินจริงนี้ โดยเขากล่าวว่าประการแรกความเร็วที่ประมาณ 1,300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะต้องเกิดแรงกดอากาศเข้าที่ศีรษะของแมลงวัน เทียบได้กับประมาณครึ่งหนึ่งของชั้นบรรยากาศ ซึ่งมากพอที่จะบดขยี้แมลงวันตัวน้อยได้อย่างง่ายดาย ประการที่ 2 พลังงานที่จำเป็นในการบินด้วยความเร็วนี้ต้องมหาศาล แมลงวันต้องกินอาหารที่มีน้ำหนักเท่ากับ1เท่าครึ่งของน้ำหนักตัวมันเองทุกวินาที ประการที่ 3 แมลงที่บินด้วยความเร็วเท่าไหร่ถึงจะกลายเป็นภาพเบลอ แลงเมียได้แสดงด้วยการหยิบก้อนโลหะขนาดเท่ากับแมลงวันผูกมัดเข้ากับด้ายและเหวี่ยงไปมาที่ความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็เป็นภาพเบลอที่ไม่สามารถมองเห็นรูปร่างได้ชัด แต่ก็ยังพอที่จะกะขนาดของวัตถุได้อย่างถูกต้อง เมื่อความเร็วถึง 41 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็แทบจะมองไม่เห็นวัตถุเคลื่อนที่ ดังนั้นทาวเซนอาจจะเห็นแมลงวันที่บินด้วยความเร็วประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งน้อยกว่า 1,300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นอย่างมาก นอกจากนี้หากแมลงวันชนิดนี้บินได้เร็วกว่าเสียง แม้มันจะตัวเล็กน้ำหนักตัวน้อย แต่หากมันบินเข้ามาชนคน คนที่ถูกชนจะได้รับบาดเจ็บร้ายแรงแน่นอน แถมที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีบันทึกใดๆที่จะมีคนบาดเจ็บจากการถูกแมลงวันชนสุดท้ายแรงเมียก็ได้บันทึกความเร็วใหม่ให้กับเดียบอดไฟไว้ที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าเรื่องที่แมลงวันบินได้เร็วกว่าเสียงมันคือแมลงวันปรสิตที่อันตรายสุดๆอันตรายของแมลงวันปรสิตเมื่อมีโอกาสบอดไฟจะไข่ลงบนตัวสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแทบทุกชนิดและตัวอ่อนของพวกมันก็จะทำตัวเหมือนกับปรสิตที่เข้าไปเติบโตใต้ผิวหนังและอาศัยกินเนื้อของ host ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแน่นอนว่ามันอาศัยในมนุษย์ด้วยและมันก็จะเจาะจนเป็นรูพรุนทั้งนี้บอดไฟในมนุษย์จะถูกเรียกว่า Myiasis ซึ่งส่วนใหญ่จะพบในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ปรสิตที่รู้จักกันในชื่อ Myiasis จะทำให้เนื้อเยื่อผิวหนังเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงบอดไฟตัวเมียจะวางไข่ในผิวหนังของมนุษย์จากนั้นก็จะซึมผ่านผิวหนังเข้าไปอาศัยอยู่ภายใต้ผิวหนังของมนุษย์เป็นเวลานานกว่า 60 วันผู้ป่วยจะรู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวของตัวอ่อนใต้ผิวหนังเมื่อการพัฒนาตัวอ่อนสมบูรณ์มันก็จะเจาะออกมาจากร่างกายของมนุษย์ผลกระทบจากตัวอ่อนบอดไฟค่อนข้างน่ากลัวเพราะมันอาศัยในร่างกายของมนุษย์และเมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นไข่แมลงวันมันจะไม่ได้มีแค่1หรือ2ฟองถ้าคุณโชคร้ายอาจจะมี100ถึง400ฟองหากพบในร่างกายมนุษย์จะเป็นเรื่องยากที่จะกำจัดทั้งหมดโดยเฉพาะเมื่อมันยังเป็นตัวอ่อนขนาดเล็กส่วนใหญ่เนื้อจะโดนเจาะเป็นรูซะก่อนที่จะรู้ว่ามีพวกมันอาศัยอยู่เลยด้วยซ้ำบางทีอาจจะออกมาจากปากซึ่งไม่น่าดูเอาซะเลยและที่แย่กว่าคือเกิดการติดเชื้อเพราะแบบนี้มันจึงเป็นแมลงที่อันตรายมากชนิดหนึ่งเอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี่คือแมลงที่เคยถูกบันทึกว่าบินได้เร็วถึง 1,300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย